สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ bluebell boo สำหรับคลิปนี้เบลก็จะมาทำ ห้าสิบ Facts about me ในวันที่ไฟดับนะคะทุกคน เพราะว่าถ้าไฟไม่ดับเนี่ยเบลก็คงไม่อุตริมานั่งอยู่ข้างนอกนะคะร้อน <laughs> แต่ไฟฟ้าไม่สามารถทำอะไรกับการถ่ายคลิปของเราได้ เรามาเริ่มกันเลยกับข้อที่หนึ่งนะคะเบลชื่อว่าบลูเบลนะคะทุกคนคือเป็นชื่อแบบนี้มาตั้งแต่เกิดเลยนะคะ ไม่ได้แบบมาเพิ่มเติมทีหลังเนาะข้อที่สองนะคะเบลเนี่ยเป็นลูกคนโตนะคะ ทุกคนมีพี่น้องทั้งหมดสองคนนะคะ คือน้องชายนะคะ แล้วก็เบลนะคะเป็นคนโตนะคะ เป็นพี่ใหญ่ สามนะคะ คุณพ่อคุณแม่เบลเนี่ยเขาได้แยกทางกันนะคะ ทุกคนส่วนใหญ่ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยทุกคนก็จะเห็นแม่ใช่ไหมคะซึ่งเบลก็อยู่กับแม่เนี่ยแหละนะฮะแต่ว่าคุณพ่อเนี่ยก็นานๆเจอทีค่ะสี่นะคะเบลเนี่ยชอบเลี้ยงสัตว์ตัวผู้นะคะเพราะเบลมีความเชื่อว่าสัตว์ตัวผู้เนี่ยจะมีความซนกว่าเนาะเหมือนผู้ชายที่แบบว่าชอบเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเบลชอบสัตว์ขี้เล่นไงข้อที่ห้านะคะหลายๆคนชอบถามเบลว่า ตก <laughs> หลายๆคนชอบถามเบลว่าเบลเนี่ยจะเลี้ยงงูไหมจะเลี้ยงหมาไหมตัวเบลเองเนี่ยหลังจากที่เบลลองเลี้ยงมาหลายๆสายพันธุ์แล้วเนาะทำให้เบลรู้ว่าเบลเนี่ยชอบสัตว์แปลกนะคะทุกคนไม่ชอบสัตว์ที่คนอื่นเลี้ยงอะค่ะคือยิ่งแปลกเท่าไหร่เบลจะยิ่งชอบนะคะแล้วก็อีกอันนึงก็คือเบลชอบสัตว์ที่สามารถที่จะปฏิสัมพันธ์กับเราได้เป็นสัตว์สังคมนะคะเบลไม่ชอบสัตว์สันโดษดังนั้นเนี่ยงูเบลอาจจะไม่ได้เลี้ยงเนาะไม่ใช่ว่าเบลกลัวงูนะน้องงูน่ารักมากนะคะแต่ว่าเบลไม่สามารถเรียกมาหาได้อะทุกคนก็เลยอาจจะผ่านๆไปก่อนเนาะข้อที่หกนะคะทุกคนถึงแม้ว่าเบลจะชอบสัตว์แปลกๆถูกไหมแต่จริงๆตอนเด็กๆเนี่ยหรือแม้กระทั่งตอนนี้นะคะเบลเนี่ยชอบหมามากที่สุดนะคะทุกคนเพราะว่าเขาเชื่องสุดเนาะดังนั้นเนี่ยสัตว์ที่เบลจะเลี้ยงที่แปลกๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็เบลชอบนิสัยเหมือนหมานะคะไม่ค่อยชอบนิสัยเหมือนแมวเนาะข้อที่เจ็ดนะคะทุกคนเบลชอบการ์ตูนดิจิมอนนะคะซึ่งการ์ตูนดิจิมอนเนี่ยแหละที่เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เบลอยากเลี้ยงสัตว์นะคะเหมือนเบลอยากจะมีดิจิมอนอยากมีสัตว์เป็นเพื่อนอะไรแบบเนี้ยทุกคนเบลก็เลยชอบสัตว์ตั้งแต่นั้นมาเลยค่ะข้อที่แปดนะคะทุกคนเบลเนี่ยชอบสีส้มนะคะทุกคนข้อที่เก้านะคะหลายๆคนชอบถามเบลใช่ไหมว่าเบลเป็นอะไรกับโพส เบลกับโอ๊ตนะคะเป็นทั้งเพื่อนสนิทนะคะ แล้วก็เป็นทั้งแฟนนะคะ ทุกคนเรารู้จักกันมาประมาณ สิบ ปีเกือบเกือบสิบเอ็ด ปีแล้วนะคะ ทุกคนข้อที่ สิบ นะคะเบลเกิดวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะคะทุกคนดังนั้นเนี่ยเบลก็อายุได้ ยี่สิบหก ปีนะคะย่าง ยี่สิบเจ็ด นะคะทุกคนข้อที่ สิบเอ็ด นะคะทุกคนสาเหตุที่เบลตั้งชื่อว่า bluebell boo ก็เพราะว่าบลูเบลมาจากชื่อเต็มๆของเบลนะคะไม่อยากเอาชื่อเต็มๆของเบลมาใส่นะคะเพราะหลายๆคนชอบเรียกเบลว่าเบลเฉยๆไงก็เลยอยากจะบอกว่าฉันชื่อบลูเบลอะไรแบบนี้นะคะ ส่วนบูมาจากดราก้อนบอลนะคะที่เป็นบูทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วเนาะแต่ว่าเบลไม่เคยดูดราก้อนบอลนะแต่ว่าเบลเคยเล่นเกม Street Fighter เคยเล่นมาทุกคนตบแปะชาร์จตบแปะกันตบแปะบูอะไรเงี้ยเบลชอบเล่นตอนเด็กๆนะคะทุกคนเบลก็เลยตั้งชื่อว่า bluebell boo ที่สิบสองนะคะเบลเป็นคนที่ไม่ชอบแต่งตัวนะคะคือแต่งตัวไม่เป็น คือแต่งตัวไม่เป็นแต่งหน้าไม่เป็นแต่งผมไม่เป็นนะคะทุกคนด้วยความที่ว่าเบลไม่ค่อยมีเพื่อนผู้หญิงเยอะด้วยมั้งก็เลยแบบว่าไม่ค่อยได้แต่งเท่าไหร่เนาะแต่ว่าโอ๊ตนะคะเขากำลังจะแปลงโฉมเบลนะคะซึ่งเป็นเปิดช่องใหม่เนาะเป็นช่องเบลต้องสวยนะคะสามารถไปตามกันได้นะใครอยากเห็นการเปลี่ยนร่างเปลี่ยนโฉมของเบลนะคะก็ไปดูได้เนาะข้อที่สิบสามนะคะทุกคนเบลเป็นคนที่ไม่ชอบอยู่บ้านนะคะชีพจรลงเท้านะคะอยู่ไม่ติดบ้านนะคะเบลเนี่ยเป็นคนที่สามารถนั่งเครื่องบินมาเป็นสิบชั่วโมงนะคะแล้วสามารถที่จะออกไป กินข้าวออกไปเที่ยวต่อได้เลยนะคะไม่ต้องนอนพักไม่เหนื่อยนะคะทุกคนเพราะว่าการออกจากบ้านของเบลคือการพักผ่อนอย่างหนึ่งนะคะข้อที่สิบสี่นะคะทุกคนเบลสูงหนึ่งร้อยหกสิบนะคะหรือบางทีมันก็จะลดเหลือหนึ่งร้อยห้าสิบแปด หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าแล้วแต่วันเนาะไม่เท่ากันนะคะส่วนน้ำหนักของเบลก็คืออ่า สิบ ได้ยินไหมไม่ได้ยินหรอกเนาะโอเคอ่านปากเอานะคะ <laughs> ข้อที่สิบห้านะคะทุกคนเบลเป็นคนที่หน้าเหมือนแขกนะคะทุกคนซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเบลก็จะงงมากๆเลยว่าอะไรคือหน้าเหมือนแขกวะเพราะว่าเมื่อก่อนเบลไม่เข้าใจไงเบลนึกว่าคำว่าแขกหมายถึงว่าแขกที่มาบ้านอะเบลก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมฉันถึงหน้าตาเหมือนคนที่มาบ้านฉันวะนี่ก็งงว่าคืออะไรอะพอโตขึ้นมาถึงรู้ว่าอ๋อหน้าเหมือนแขกแปลว่าหน้าเหมือนคนอินเดียเลยแบบเนี้ยแต่ว่าเบลไม่ได้มีเชื้อแขกหรือไม่ได้มีเชื้ออินเดียอะไรแต่อย่างใดเลยนะคะทุกคนก็คือเป็นคนไทยแท้นะคะแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะข้อที่สิบหกนะคะทุกคนเบลเป็นคนที่มีเสียงหลายเสียงนะคะเสียงเหมือนการ์ตูนนะคะทุกคนอันนี้คือเสียงแบบปกติของเบลเนาะแต่เบลจะมีเวอร์ชันอีกปกติอีกแบบนึงก็คือสดใสนะคะอย่างเช่นสวัสดีค่ะทุกคนแล้วเบลนะคะก็ชอบพากย์สัตว์เนาะเป็นเสียงต่างๆนะคะอย่างเสียงของตือก็จะสวัสดีครับสวัสดีครับส่วนของซุกซนเนาะก็จะแบบ สวัสดีฮะพี่เบลสวัสดีฮะของลูกหอมนะคะก็แบบสวัสดีค่ะพี่เบลค่ะวันนี้อยู่กับลูกหอมนะคะ อะไรอย่างเงี้ยทุกคนจริงๆได้หลายเสียงกว่านี้นะแต่ว่าตอนนี้เบลเขินนะคะทุกคนไม่เคยมาพากย์หน้ากล้องอะไรอย่างงี้ <laughs> ข้อที่สิบเจ็ดนะคะทุกคนคือเบลเนี่ยเป็นคนที่เข้าสังคมไม่เก่งนะคะคือพูดตรงๆก็คือเบลเป็นคน introvert นะคะอยู่กับใครไม่ค่อยได้นะคะทุกคนอยู่แล้วเบลจะรู้สึกแบบกดดันอึดอัดอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเบลอยู่คนเดียวอยู่กับธรรมชาติอยู่กับสัตว์อะไรเงี้ยเบลจะ happy กว่าอะไรอย่างงี้นะคะทุกคนข้อที่สิบแปดนะคะทุกคนเบลเป็นคนที่ชอบเล่นเกมนะแต่เบลเป็นคนที่เล่นเกมไม่เก่งเลยอ่ะฮะ คือทักษะการเล่นเกมนี่คือกากมากนะคะทุกคนข้อที่สิบเก้านะคะก็คือเบลเป็นคนที่แต่งหน้าไม่เป็นเนาะเบลไม่รู้มันต้องแต่งยังไงทุกคนแต่อันนี้เบลก็แต่งแล้วนะมองออกปะคงมองออกบ้างอะเนาะว่าเบลเขียนคิ้วนะคะให้คิ้วมันหนาๆขึ้นแล้วก็ทาแป้งนะคะทุกคนอย่างมากเบลก็อาจจะมีแก้มแดงๆอะไรเงี้ยทุกคนคือทำไม่ค่อยเป็นนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเบลกำลังจะแปลงโฉมในช่องเบลต้องสวยก็สามารถไปตามนะคะข้อที่ยี่สิบนะคะทุกคนคือเบลเนี่ยเป็นคนที่ห้าวๆเนาะคือถามว่าเป็นทอมไหมเบลไม่ได้เป็นทอมนะคือเบลแค่ห้าวเฉยๆแล้วยังมีแฟนเป็นผู้ชายอยู่นะคะทุกคนข้อที่ยี่สิบเอ็ดนะคะอันนี้คือเป็นปัญหาในวันนี้ที่เบลเป็นปัญหามากเลยคือเรื่องของโควิดถูกปะแล้วเบลเนี่ยเป็นคนที่ติดนิสัยไอตลอดเวลานะคะไอแห้งๆอ่ะทุกคนแบบ <coughs> อย่างเงี้ยคือเหมือนมันมีอะไรอยู่ในคออ่ะทุกคนคุณหมอเขาก็บอกว่าให้ลดน้ำเย็นอะไรเงี้ยทุกคนแต่ว่าเออเบลก็ยังลดไม่ค่อยได้ข้อที่ยี่สิบสองนะคะทุกคนเบลเป็นคนเมาทุกอย่างเลยนะคือไม่ใช่แค่เมารถกับเมาเรือเนี่ยคือ basic ถูกไหมแต่เบลเนี่ยคือแค่แบบหมุนหัวไปหมุนหัวมาหรือแบบบางทีใครมาทำอะไรจุ๊กจิ๊กจุ๊กจิ๊กแล้วเบลหันไปแบบอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเบลเบลก็มึนเลยนะคะทุกคนคือเป็นคนที่มึนง่ายสูตรไม่ค่อยตรงโอ๊ตบอกข้อที่สิบสามนะคะทุกคนคือเบลเนี่ยเป็นคนที่ชอบกินอะไรแซ่บๆนะคะยำแซ่บๆส้มตำแซ่บๆอะไรแบบเนี้ยทุกคนเบลถึงชอบกินซีฟู้ดนะคะเพราะว่าชอบกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดถ้าเกิดเบลให้เบลกินซีฟู้ดเฉยๆเนี่ยเบลก็ไม่ชอบนะคะทุกคนข้อที่ยี่สิบสี่นะคะเบลสายตาสั้นสามร้อยนะคะทุกคนตอนสมัยเรียนนะคะเบลชอบวิชาทุกวิชานะคะที่เกี่ยวกับเรื่องของการท่องจำนะคะทุกคนคำนวณอ่อนมากแต่ท่องจำนี่ยกให้เลยนะคะข้อที่ยี่สิบหกนะคะทุกคนเบลเป็นคนที่สับเพ่าแล้วก็ขี้ลืมประมาทเลินเล่อนะคะทุกคนคือมาครบนะไม่ใช่เป็นคนที่มีระเบียบอะไรขนาดนั้นเนาะดังนั้นเนี่ยเบลก็จะใช้วิธีการแบบย้ำคิดย้ำทำอะทุกคนพยายามจำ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 ข้อที่ยี่สิบเจ็ดนะคะจริงๆแล้วเนี่ยเบลเป็นคนที่ชอบปล่อยผมมากนะแต่ที่ทุกคนไม่เห็นเบลปล่อยผมเลยเนี่ยก็เพราะว่าเบลเนี่ยเบลไม่รู้มันเป็นโรคประสาทหรือเปล่านะทุกคนคือเวลาเบลปล่อยผมแล้วเบลรู้สึกปวดเมื่อยไปหมดเลยเนี่ยทุกคนเห็นไหมเนี่ยเบลต้องมัดแบบเป็นจุกๆแบบนี้เลยบางทีแบบมัดผมอย่างเดียวเนี่ยแค่ผมเนี่ยมันมาโดนอย่างเงี้ยเบลก็รู้สึกแบบ โอ๊ยทำไมมันหนักขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยทุกคนมันก็จะกึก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 ตลอดเวลาอย่างเงี้ยมันอาจจะเป็นแบบ โรคทางประสาทชนิดหนึ่งก็ได้นะ ข้อที่ยี่สิบแปดนะคะความใฝ่ฝันของเบลคือเบลอยากใส่บิกินี่นะคะทุกคนแต่ว่าตอนนี้ลองเอาไปใส่ดิโอ้โหอย่างนี้เลยอย่าง ตอนนี้ยังใส่ไม่ได้นะคะทุกคนแต่ก็อย่างที่บอกนะคะเบลจะกำลังทำช่องเบลต้องสวยนะคะไปตามกันได้เนาะเบลต้องใส่บิกินี่ให้ได้ในช่องนั้นเย่ลุยสู้ข้อที่ยี่สิบเก้านะคะทุกคนเบลสามารถทำอะไรหลายๆอย่างพร้อมกันได้นะคะทุกคนอย่างเช่นเบลสามารถที่จะตัดคลิปฟังเพลงดูหนัง อย่างเงี้ยไปพร้อมๆกันได้นะคะข้อที่สามสิบนะคะเบลเป็นคนที่กินของหวานกับของคาวปนกันได้นะคะเบลสามารถที่จะกินหมูเสร็จปุ๊บแล้วกินไอติมหนึ่งคำแล้วกลับไปกินหมูใหม่ได้นะคะทุกคนเบลไม่ได้มีความรู้สึกรังเกียจหรืออะไรเนาะข้อที่สามสิบเอ็ดนะคะเบลเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบอาบน้ำนะคะทุกคนอย่างเช่นวันนี้ทุกคนก็จะเห็นเนาะ สามสิบสองนะคะทุกคนเบลเป็นคนที่ชอบว่ายน้ำมากดังนั้นนะคะเบลก็จะชอบไปทุกที่ที่มันมีน้ำนะคะทุกคนเบลเป็นคนที่ทำ YouTube หลายช่องนะคะทุกคนก็คือมีช่องนี้นะคะ bluebellboo ช่อง Free Time Wow ช่อง Travel Reflection และเบลต้องสวยนะคะทุกคนก็ตอนนี้ก็มีสี่ช่องเนาะข้อที่สามสิบสี่นะคะตอนเด็กๆเนี่ยความใฝ่ฝันของเบลคือเบลอยากเป็นดารานะคะทุกคนเพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ยเบลอ้วนไงทุกคนแล้วก็ดำด้วยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะแล้วก็เออเบลก็เลยความรู้สึกว่าถ้าฉันเป็นดาราฉันจะสวย <laughs> เนาะจริงๆมันต้องสวยก่อนแล้วค่อยเป็นดาราป่ะเออเนาะตอนเด็กๆเบลก็คิดอะไรงงๆอย่างเงี้ยทุกคน <laughs> ข้อที่สามสิบห้านะคะเบลเป็นคนที่ไม่รักษาของนะคะคือเก็บอะไรไม่ค่อยอยู่นะคะทุกคนคือแบบเบลมีความรู้สึกว่าเบลซื้อมาใช้นะคะไม่ได้ซื้อมาเก็บนะคะเบลก็จะไม่ได้ทนุถนอมของเนาะสามสิบหกนะคะทุกคนอาชีพในฝันของเบลก็คือเบลอยากที่จะเป็นยูทูบเบอร์สายท่องเที่ยวเนาะช่อง Travel Reflection เนี่ยแหละเบลอยากที่จะไปเที่ยวรอบโลกนะคะแล้วก็สามารถที่จะสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวของเบลได้นะคะนี่คืออาชีพในฝันของเบลเลยสามสิบเจ็ดนะคะทุกคนยูทูบเบอร์ที่ชอบก็คือพี่มิ้น I Love Alone นะคะสามสิบแปดนะคะทุกคนเบลเป็นคนที่จริงจังสุดแล้วก็เล่นสุดนะคะหลายคนก็อาจจะเห็นเบลสดใสเราก็จะแบบสดใสสุดเหมือนคนบ้านะคะทุกคนแต่ส่วนที่จริงจังนี่ก็คือแบบเครียดไปเลยนะคะก็มีนะคะทุกคนมีเยอะอะครึ่งๆเลยสามสิบเก้านะคะทุกคนเบลเนี่ยเป็นคนที่ชอบพูดกับสัตว์นะคะทุกคนคือคุยกับสัตว์รู้เรื่องเนาะถึงเขาจะไม่ตอบอะไรมาแต่เขามองหน้าเราเรามีความรู้สึกว่าเหมือนเขาจะต้องการจะสื่อสารอะไรกับเราบางอย่างนะคะทุกคนก็คุยกันรู้เรื่องข้อที่สี่สิบนะคะเบลเป็นคนที่จำเส้นทางอะไรไม่ได้เลยนะคะขี้หลงขี้ลืมในเรื่องคือเบลจำได้ทุกอย่างยกเว้นเรื่องของเส้นทางนะคะทุกคนข้อที่สี่สิบเอ็ดนะคะเบลเป็นคนที่ไม่ชอบถ่ายรูปทั้งเป็นคนถูกถ่ายและเป็นคนถ่ายให้คนอื่นนะคะถ่ายไม่ค่อยเป็นนะคะแต่ก็กำลังจะไปฝึกเหมือนกันทุกคนเพราะว่าอยากถ่ายให้เด็กๆแล้วก็อยากถ่ายให้ตัวเองในอนาคตด้วยอะไรเงี้ยอยากฝึกฝนไงอะไรที่เราทำไม่เป็นก็อยากจะลองทำดูข้อที่สี่สิบสองนะคะทุกคนอย่างที่บอกแล้วเบลเป็นคนห้าวๆแล้วเบลมีเพื่อนผู้ชายเยอะเนาะแล้วเพื่อนผู้ชายมันก็มองสาวกันใช่ไหมเมื่อก่อนเบลก็พยายามจะมองมองไปมองมาเออมันก็สวยดีเนาะเบลก็แบบเออมองเออสวยดีอย่างเงี้ยเป็นคนชอบมองสาวอะไรเงี้ยทุกคนก็จะมองสาวกับโอ๊ตตลอดนะคะโอ๊ตก็เจ้าชู้ตลอดเวลานะคะทุกคน
ฮะ
<laughs> ข้อที่สี่สิบสามนะคะด้วยความที่เบลเป็นคนไม่ค่อยเข้าเข้าสังคมเนาะเบลก็จะเป็นคนที่เพื่อนน้อยนะคะเพื่อนของเบลก็มีทั้งหมด หนึ่งคนถ้วนนะคะคือโอ๊ตนั่นเองนะข้อที่สี่สิบสี่นะคะเบลเป็นคนที่พูดเก่งนะคะแล้วก็แบบมีแบบ มืออะที่แบบเรียกว่าอะไรภาษากายอะที่ค่อนข้างดีนะคะดังนั้นเนี่ยเบลก็จะเวลาที่ทำงานกลุ่มอย่างเงี้ยเบลก็จะทำงานน้อยกว่าชาวบ้านนะคะเพราะเบลจะเป็นคน present งานนะคะทุกคนก็จะสบายนะคะข้อที่สี่สิบห้านะคะทุกคนคือแม่เบลเนี่ยขายตุ๊กตาใช่ไหมแต่เบลเนี่ยเป็นคนที่กลัวตุ๊กตามากเพราะว่าตุ๊กตาเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัวเอ้ยไม่ใช่สิไม่มีชีวิตนะคะตุ๊กตาเป็นสิ่งไม่มีชีวิตที่น่ากลัวมากๆเลยนะคะเพราะเบลกลัวอยู่ๆเขามีชีวิตขึ้นมาเนี่ยแหละที่มันน่ากลัว <laughs> ข้อที่สี่สิบหกนะคะสัตว์เลี้ยงที่ใฝ่ฝันที่สุดก็คือม้านะคะทุกคนไม่ใช่ม้าแคระนะม้าตัวใหญ่ๆอ่ะแต่ว่าเบลไม่มีพื้นที่นะคะเบลก็เลยเลี้ยงเจ้าแพะไปก่อนนะคะ ข้อที่สี่สิบเจ็ดนะคะเบลอยากที่จะไปดูแมวน้ำที่กาลาปากอสมากที่สุดในชีวิตเลยถ้าเบลได้ไปนะเบลมีความรู้สึกว่าโอ้โหมันเป็นมันเป็นอะไรที่ complete ในช่อง bluebellboo มากๆอะข้อที่สี่สิบแปดนะคะสิ่งที่เบลอยากจะทำมากที่สุดในตอนนี้ก็คืออยากให้โควิดมันซานะคะทุกคนอยากให้มันหายไปจากโลกใบนี้นี่คือสิ่งที่ต้องการที่สุดในตอนนี้ฉันอยากไปเที่ยวข้อที่สี่สิบเก้านะคะทำไมพี่ถึงซื้อสัตว์แพงจังคะคือเบลเนี่ยเป็นคนไม่บ้าแบรนด์เนมไม่อะไรเลยนะคะทุกคนดังนั้นเนี่ยเบลก็จะไม่รู้จะเอาเงินไปทำอะไรนะคะนอกจากกินนะคะเบลก็ชอบสัตว์นี่แหละเบลก็เลยอยากที่จะซื้อสัตว์เนาะอะฮะความสุขคนเราไม่เหมือนกันอะทุกคนเบลรู้สึกว่ามันคุ้มค่าที่เบลได้ซื้อเขาบางคนก็บอกเอ้ยแพงโหเสียตังค์ฟรีๆแต่สำหรับเบลอะมันมีคุณค่าทางจิตใจอะทุกคนเรามาถึงข้อสุดท้ายกันแล้วข้อที่ห้าสิบนะคะทุกคนก็คือเบลเป็นคนรวยเหรอมีตังค์เยอะจังคือเบลจะบอกว่าเบลเนี่ยไม่ใช่คนรวยนะคะทุกคนแล้วก็ไม่ได้มีเงินด้วยนะทุกคนคือทุกบาททุกสตางค์ที่ทุกคนเห็นเนี่ยเบลหามาด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเองนะคะทุกคนคือแบบไปลงทุนบ้างนะคะไป ทำงานแลกเงินมาบ้างใช้แรงกายแรงใจทุกอย่างอ่ะทุกคนได้เงินห้าสิบบาทยี่สิบบาทบาทหนึ่งต่อวันเบลก็เคยทำมาแล้วนะทุกคนแล้วเราก็ค่อยๆเก็บสะสมรวบรวมเนาะหมดบ้างใช้บ้างเผลอ ทำหายบ้างนะคะทุกคนเจอมาหมดนะคะทุกคนดังนั้นเนี่ยเบลก็เลยอยากจะมาบอกทุกคนว่าเบลไม่ได้รวยแต่เบลแค่มีความพยายามนะคะทุกคนโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะสัตว์เลี้ยงอาจจะเป็นส่วนเติมเต็มให้กับชีวิตของเราแต่ว่าเราคือทั้งหมดของชีวิตของเขาเลยนะคะดังนั้นก็ต้องเลี้ยงเขาไปจนแก่เฒ่าเลยนะคะโอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ